บทที่12อธิษฐานปริยายสูตรเอวเมสุตังเอตังสัมพยังพระวาขยายังวิหารติขยาสีเสติทิงพิภูสะตัตเสนะตัดตัดละโขพระวาพิภูอามันเตศิสะพังพิกะเวอธิตังกิจัพิกะเวสัพังอธิตังจักขูสัมพิกะเวอธิตังรูปวาอธิ จากุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมปัสโสอาทิโตย่อมปีทางจักขุสัมผัสสะปัจญาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขังมาสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคขินาโตตะกขินาโมหันขินาอาทิตังชาติยาชะลามะละเลนะโตเกหิปาริเทเวหิโตเกหิโตมานัสิหิอุปา ยาเสนี้อาธิก so ันต so, ิวะทามีโตกังอาธิกังทัสภาตาตาอาธิกาโสตปปิญญาณังอาทิตังโสตาสัมผัสโสอาธิโตยังปิทังโสตาสัมผัสสัพพัญาอุปชติเวทายิทังสุขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะ อาทิตังอาิตังลาคขินาโตตะขิณาโมขินาอาทิตังลาชาติยะจะละมะละเรนะโตเกหิปาริเตเวหิตทุเกหิตทุวนาเตหิอุปายาเสหิอาทิตันติวะหทามิการังอาทิตังคันธาอาทิตตากานาวิญญาณังอาทิตัง กาน่าสัมผัสตัวอาติตย่างปีทางกาน่าสัมผัสสาวัจิยาุปจิติเวทดยีทางสุขังวาทุกขังวาอทุกขับมาสุขังวาตามปีอาติตังเกนะาะออาิตังอาติตังรลาคินาโตสากินำโธหักินาอาทิตังชาติยาเจริญวะนเรนะเตโสเกหิตปุริเทเวหิทุเกหิตโธมานาเสหิอุปา หาเยเสหิอาทิตต um> ันติว่าามิจิวหาอาทิตตลาสาอาทิตตจิวหาวิญญาณังอาทิตังจิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยมปีทางชิวหาสัมผัสตปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาตุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตังเอนะอาทิตัง อาทิตังลักขะกินาโตสักกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาเจลาลามะละเลนะโสเกหิปุถิเทวหิทุกเกหิโตมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวะละวะทามิกาโยอาทิตโตโหตภะอาทิตากายะวิญญาณังอาทิตังกายะสัมพัสตุอาทิตโตยัมปิทา กายแยสัมผัสสารปฏิยาอุปจติเวทายังสุขขังวะทุกขังวะอทุกขามาสุขังวาตัมปิอาทิตยังเกนะอาทิตังอาทิตังลาคัจินาโตตัจินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชะรามาลาเนนโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโตปาตสสิหิอุปาญาเสหิอาทิตย์ติวะทามิวโนอาทิโต ธมมาอธิตฐานวโนวิญญาณอธิตังวโนสัมผัสโสอธิโตยัมปิทางมโนสัมผัสปัจจายาอุปาจติเวทายังทางสุขังวาอทุกขามาสุขังวะนำเปอธิตังเกนะอธิตังอธิตังอาขัาค้กินาโตตากินาโมหกินาอธิตังชาติยาชั ละวันละเนี่ยนัโตเกเหตวาริเทวเหตุตุเกเหโกมนาเสหิอุปายาเสหิอธิฐันติว่าามีอาทิตปัสสังพิจะเวสุตาวะอธิยะตาวะโกจะโกสมิงปินญพินติดูเปถุปิญิพินติจกโกวิญญาเนปินญพินติจะโก สัมผ er, ัสเศษปีนิพพินติยำปีทางจากขรูสัมผัสสาวัติยาอปัชติเวทายังทุกขังวาทุกขังวาทุกขังวาทุกขังวะตัสมิงปินิพพินติโสตตัสมิงปินิพพินติตาศัยตุปินิพพินติโสตวิญญาณในปินิพพินติ โสตสัมัสเสพนิพินธติยามปีทางโสตสัมพัสะปัจจะยาวปัจจติเวทายุทางตุขังว่าตุขังตุขามาสุขังว่านาสัมมิปนิพินธติคานาสัมมิปินิพินธติพันเทตุปินิพินธติคานาวิญญาณในปนิพนธติคานาสัมัสเสพินิพินธติยามปีทางคานาสัมพัสะปัจจะยาวปัจจติเวทายุทางตุขังว่า ทุกขังว,า,วา,าทุกขามาสุขังวาตทศมิปินิพินทติชิวหาเย่ปินิพินทตติลัเสตุปินิพินทติชิวหาวิญญาณิปินิปินทติชิวหาสัมพัทธินิปินทัตติยัมปิทังชิวหาสัมปัทธะปัจเจ้าปัจจติเวทายิทังสุขังวา ทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตาสมิปินิปินติกายาตมิปินิปินติโผทัพเพตุปินิปินติกายาวิญญาณเนปินิณิปินติกายาสัมภะเตปินิณิปินติยำปิทางกายาสัมผัสสปัจจะเย้าปัจะติเวทายิทางสุขังวาทุกขังอาตุขมาสุขังวาตาตมิปินิปินติมานตมิปินิปินติทมเมตุปินิปินติมโนวิน ยาเนปินิพินนติมโนสัมผัสเสปินิพินนติมยำผิดทางมโนสัมผัทสรรพเจียป p o s i เวทห้ยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตาสมิปินิพินนตินิปินทางวิราชิติและวิลาคาวิมุตจะติวิมุจตามิตจมติยานังโหติ กีนาชาติวิปุสตังภมผมมาจาริยังกะตังกาลลานิยังนาปะสังอิทตายาติปชาณาติติอิะอิทะมะโวจักะกะวะอัตตะมานา

อับสเวหิจิตานิวิมุจจรูปที่บทที่สิบสามอนัตตลักษณะสุตังเอวอมเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาปารานติยังมีหรติอิสติปตะเนไม่กระทายเบต,ตาตลักโผประกวาพิขะ ปัญจวัคคีย์พิกุอามันเติรูปังพิกาเวอนตาลูปัญจะยีทังพิกาเวอตกาอภาวิสระน่ยี่ทางรูปังอาภาชายาสังวัตเยะสัพเพสจะรูปังเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังอโหติติยะตมะจะโกพิกะเว รูปังอนัตตาตามมาลูปังอะไรทายะตังวัตตินาจากักตัติรูปังเอวังเมอุปังลุปังหูตุเอวังเมรูปังมา,าหูติติเอเวทนาอาณาตาเวทนาจะทิทางพิคเวอ,อัตตาส พ่อพิจักหน้าที่ทางวิทนาอาภารายาสังวรเตยยะเพชะจัวิทยานาณาญาเอวังเมวิทนาหูตุเอวังเมวิทนาจะอาโหสิติตยสมาจะโขพิเครวิวิทนาอนัตตาอัตมาเวทนาอภาทายาสังวรตติน้าจะดรับปฏิ เวทนายะเอวังเมเวทนาโอตุเอวังเมเวทนามาโอสิทิสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังพิกเวอัตตาอภะวิสัตออยังสัญญาอภาทายะสังวัตเรแยกสักเพชะจะสัญญาณัต เอว oh ังเมสัญญาโอตุเอวังเมสัญญามาโหติติยะสมาจะโคภิขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภาชายะสังวัตปติน่าจะรักปติสัญญาจากสัญญายะเอวังเมสัญญาโอตุเอวังเมสัญญามาโหติติสังขาราอนัตตาสังขาราจากีิทังพิขเว อัตาอาพาวสังสุได้ยิ่งังสังขาราอาปาทายสังวัตเยยุงสับเพจจะสังขารเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขาราว่าอโหสุนติเยสมาจะโขพิกเวสังขารานาจาสสมาสังขาราอาปาทายสังวัตสันตินาจาราปฏิสังขาราเอเลสุเอวังเม ทังขาราหตัวเอังเวตั้งคารามาเอาหูอะเหตุตินวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจากเหตุทางาาวางิกเว,าาวอัตาอาพาวิสานิยทังวิญญาณังอาภาทายสังวัตไดยะตับเอชะตจากวิญญาณนี A vòng may vinhyanang hô tô, a vòng may vinhyanang, ba a hô kê tê, yasamaja kopiso vê vinhyanang anataka tata ma vinhyanang avara yasamat, tatina chala pati, vinhyan may, a vòng may vinhyanang a hô tô, a vòng may vinhyanang, ba a hô kê tê, phân chinh vinhyanang, ba a hô kê tê, phân chinh vinhyanang, ba a hô านิจังพันเตยามบานนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติสุขขังวาติยามบานนิจังทุกขังวิปปะนินามะธรรมังอันลังโนตังพโนปติตุงเอตังมะวะเอตุหามุสุิเอโตเมตตาติโหโนเอตัง ันเต่งจริงมันตตมตะตัที่เกเวเวทนานิจจานิจาานิจจวาติอนิจจาอันเะยมนานิจจทุกขัง,ขขงวาตัตาทุกขังวาติทุกขังอันเตยมนานิจจงทุกขังวิปัสสนามาทามาเกลัง โนตังสัมมานุปฏิตุงเอตังมะมะเอโตุหามะตตเมเอโตเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังจริงมันจะาท้าพิเวษสัญญานิจจานิจจาวาติอนิจจาพันเตยามันานิจจังทุกขังวาตังตุขังวาติทุกขังพันเตยามันานิจจังทุกขังวิปปรินามะธรรมบางกันลังโนตังสัมมานุปฏิตุง เอตังมามาเอตุอมัตมีเอตุไม่อัตตาติโนเหตังพันเตยตังกิ่งวันยัตถาภิกขเวสังขารนิจอัตนิจจาวาติอนิจาพันเตยมันนั้นนิจังทุกขังวาตังสุขังวาสุขังพันเตยมันนั้นนิจจังวิปัสสนามะมะบิดตะละธรรมัง ตลังโนทางสัมมาโนปปิจุงเอตังมะมาเอตุของชนนีเอตุเมตังอัตตาเอตุจะหัดทางพันเตสจริงเหมือนกับจริงเมัอนกัพระพิคเววิญญาณนางนีจังวาอนิจังวาพันวาติ อนิจังพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังวติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปปลินามะธรรมังกำลังนตังแตมนุปปติตุงเตเอตังมะมะเอโตหะมมเอโตเมอตาติโนเอตังพันเตยะปตะมาติฮะพิขเวตักิจจินจิูปังอติตา นังก็ต네่ปะปจุดันนังอาจารย์ตังวาไม่ท้าวโอุารที่เกวสุขมมาปางินาปัญตั้งวายัตชวยอันติเกตากับพังตูปังเนตั้งมามาในสุภาพจชีนันเมือสุอาตติเอวังเอวามีตังเนถาวตาต่ตมา ปัญญายติขตพังยาคิการิเวทนาอติตานาคตาปัจจุปนนาอัจฉตาวาปิตาวาโอราลิกาวุฒุมาวายินาวาปนิตาวายาตุเรตติเกวยาตภาเวทนาเนตังมะมะยเนตโตอาสุเมนะเมโตอัตาธิเอวะเนตัง ยถาภูตังสัมะปัญญายะตัตปังยาชาจิสัญญาอติตาณะตาปัจจุปัญญาอจันฑาวาพิทาวะอุราลิกาวาสุกุมาวะวายนาวะเนตาวายาตุเรตันิเทวาตภาสัญญาเนตังสมะเนตหามัจะมีน้าเมตวัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมะปัญญา ya akapang ya ye ke ke tangkala atita na ka pachpanna chan ma chanta wa vita wa ora ri ka wa pa ina pa nita wa ye tu de tadhi ke wa tappa sankala ni tang ma, ma มีสว่วมาตุมีนะมีสว่วาอาัตติเอวังเมยะถาปูตังตมัมมะปัญญายะทัพตะพัง <c oughs> ยังกินจิตวิญญาณนังอติตานะกะตั้ปัะจุบันนัง อจันตาวาพมตาวาโอราริกาวาทุกุมาวัยนาปนิตาวะดันตุเรตันติเกวาสภาวิญญาณังเนตังมะมะเนตวะมัติเมนะเมตวะตาตินาวะเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัพตพังเอวังปัสสังภิกาเวสุตดวะอาลียะสาวะโกรุปัสสะ มีพินิพินธาติเวทนายาติพินพินธาติสัญญาญาพินิพินธาติสังขาเลสุปินิพินธาติเวญญาณัตสมิงพินิพินธาติพินทางวิราชิติวิอาคาวิมุตชะติวิมุตตัสมิงวิมุตจะมีติสัญญาโอติสีนาขาติชาติพุสิตัง ร,รมัมที่ยากตังอะนียนานปะลังอัดอิดตาาทัตตาญาติชาณติติอิทธะมวุจะกะักขะาวัตถามานาปัญจวัคคียาภิขวรพระคำวโตถภาจิตังอภิรันทุง

并不清楚的。